สวัสดีค่ะบีบี้ที่ปรึกษาการขายจาก Ford Chonburi Topcar บางแสนนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมรถ Ford Everest Titanium Plus กันนะคะ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็จะมารีวิวชุดแต่งให้ดูด้วยนะคะ ว่าใส่แล้วแต่งแล้วจะหล่อจะสวยแค่ไหนงั้นเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็น ชุดแต่งของจะเป็นกระจังหน้ามัสแตงนะคะ ที่จะมีหลอดไฟ 3 ดวงด้วยกันนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะจะเป็นครอบไฟหน้าและท้ายที่เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ดูสปอร์ตขึ้นนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะจะเป็นซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วเลยนะคะ ค่ะ ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของ ครอบมือจับนะคะ ที่จะเป็นเบ้ามือด้วยแล้วก็ข้อมือจับเป็นโครเมียมเลยนะคะ ส่วนด้านในของเรานะคะก็ยังคง แถมในเรื่องของกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ลูกค้าไปเป็นของแท้จาก Ford เรานั่นเองนี่นะคะ เราจะต่อสายไว้ให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้ว แล้วก็วันที่มารับรถลูกค้าจะเป็นคนเลือกติดเองว่าจะติดฝั่งไหนนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการมองเห็นเวลาขับรถนะคะ ดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมีนี่เลยครอบไฟหลังนะคะครอบไฟท้ายนั่นเองนะคะ สีดำนะคะ ดูสปอร์ตขึ้น ส่วนด้านบนก็ยังเป็นครีบปลาฉลามอีกนะคะ แต่ว่าในเรื่องของพรม 5D ยังไม่มาเนาะเดี๋ยวมาเราจะ ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงนะคะ ตัวนี้กระจังหน้านะคะ ถ้าลูกค้าต้องการจะเอาคืนนะคะ เราก็ส่งมอบคืนให้ลูกค้า แต่ถ้าเกิดบางท่านต้องการแลกเปลี่ยนกันนะคะ เราก็จะคืนให้โชว์รูมส่งต่อให้ Ford นะคะค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ วันนี้โปรโมชั่นที่เราขายให้ลูกค้านะคะ ก็อยู่ที่ส่วนลด 100,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งที่เห็นทั้งหมดเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ ต้องการรับโปรโมชั่นชุดนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาเราได้ หรือต้องการโปรโมชั่นนอกเหนือจากนี้นะคะ ในเรื่องของชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้มาได้นะคะ เดี๋ยวบีจะติดต่อกลับโดยเร็วเลยนะคะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ